ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะสำหรับคลิปนี้แนวทางลาวพัฒนาเมื่อแรกนี้ได้พี่น้องเด้อวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าสำหรับแนวทาง ลาวนี่เอ่อ แอดจะให้ไปสองแนวทางเนาะค่ะเนาะของหลวงพี่แขกเด้อค่ะเด้อหลวงพี่แขก กับวิ่งขาดปัดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ก็ติดตามไว้กดติดตามไว้แต่ว่า ตัวเลข หน่อย นะคะนะ อ่าผู้ใดที่ติดตามถามหาแนวทางอ่าลาววันนี้นะคะวันนี้กับวันที่ สิบสี่ อ่า เดี๋ยวของหลวงพี่แขกด้วยพี่น้องอันนี้เด้อค่ะเด้อ นะคะ อันนี้ของของแนวทางหลวงพี่แขกนะ แต่ จดไปพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อ่า ไปทำกันวันนี้มื้อนี้กับวันที่ สิบสี่นะ สิบสี่มิยหกหกนะคะเด้อ นะคะ อ่า เดี๋ยวใส่ เล็บ ของหลวงพี่แขก ส่งแอดมาให้แอดแต่หลายมือละแต่เมื่อวานนี้แอดว่าได้ว่าได้ลงให้ เอาก็เพื่อผู้ใดที่ ติดตามแนวทาง ลาวพัฒนานะ บน บน ตัวนี้ไงเป็นสายตาพอดี บน วิ่ง เออ ศูนย์สอง สี่ ให้วิ่งมาอย่างละสามแต่ว่าเพิ่นมีตัวเด่นให้นี่เด่น นะ บน จับคู่ จับคู่ อย่างละสามหางเช่นเคย นะ เป็นแนวทางศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ อ่า เห็นไหมพี่น้อง หลวงพี่แขกเลยค่ะเด้อ อ่า อ่าต่อไป แนวทางล่าง แนวทางล่าง สำหรับแนวทางล่างนี่แอดจะลงไปด้วยกันเลยนะคะ หลวงพี่แขกแล้วก็ของวิ่งขาดปัดให้พี่น้องพิจารณาเมืองเอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ ล่าง สี่ศูนย์ สองศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ อันนี้วิ่ง มี ศูนย์มีสอง มีสี่ตัวเน้นวิ่งก็คือ ตัวนี้ อ่ะพี่น้อง อ๋อล่าง นะ อ่าอันนี้ของหลวงพี่แขกให้มาอย่างละ ให้มาอย่างละสาม บนวิ่งศูนย์ เด่นศูนย์กับสองพี่น้องนะศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์สี่ ล่าง แต่แต่ว่า ก็เป็นตัวเดียวกันนะนี่เห็นบ่ เนี่ย แต่ว่าตัวบนนี่มีเจ็ดศูนย์กับศูนย์แปดพี่น้อง อ่าเด่นเด่นน่าจะศูนย์นะคะ ที่มันชนกันศูนย์แล้วก็สองอ๋อก็เลยเน้นมากศูนย์กับสองสำหรับวิ่งนะคะเอาใครที่ติดตามอยู่นะติดตามแนวทางลาวพัฒนา แรกนี่วันที่สิบสี่อันนี้ของหลวงหลวงพี่แขก อ่า มี มีแนวทางให้สอง สองชุดเด้อพี่น้องเด้ออ่าต่อไป วิ่งขาดปัดพี่น้องบ้านนี่อ่า เราว่าวันนี้ลองเมืองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นก็ว่าเด็ดสุดๆแล้วเพิ่นจังสิให้เนาะเนาะเพิ่นจังสิแบ่งปัน นะอ่ะยังไม่ได้แคปภาพลืมให้แคปภาพก่อนของหลวงพี่แขก นะหลวงพี่แขก นะพี่น้อง อ่ะ เอาแคปภาพก่อน นะคะ อ่ะชัดไหม ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ อ่ะต่อไปของ แนวทางของวิ่งขาดปัดนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้องติดตามเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เขียนตัวใหญ่เลยพี่น้อง จึงสิเห็น อ่ะ อ่า อ่าตัวใหญ่ๆเลย สิบสี่ทับหกหกหกอ่า อ้าวเป็นยังไง อันนี้เป็นแนวทางของ วิ่งขาดปัดเพิ่นฝากมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮานะ อืม ผู้ใดอยากติดตามเพิ่นสามารถติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงนะแต่สำหรับแนวทางลาวพัฒนาติดตามได้ทั้ง สาวเจี๊ยบพาเฮงนะ อ่ะวิ่งแต่ว่าอาจจะมากคำในพี่น้องเลย นะ ว่าช่วงนี้หน้าฝนแปด กับเก้า ปากกาแดงตัวนี้มันแอดก็ลืมนะแปดกับเก้านะคะตัวเดียว มาพี่น้อง นี่ แปดกับเก้านะ เห็นบ่ชัดบ่นะ จับคู่ ตามที่แอดถามเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่า เลขวิ่งแตกซุมือเพิ่นว่านะกะพิจารณามึงเอา เพราะว่าเพิ่งจะลงช่องนะคะสำหรับอ่าของวิ่งขาดปัดแต่ว่าหลวงพี่แขกเป็นครั้งที่สองอ่า นะเป็นรอบที่สองอ่าลองดูได้เป็นหน่อย เอฟ ซี ได้สามารถติดตามได้ นะให้เป็นแนวทางเท่านั้นสามารถติดตามได้ทางช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงนะมีเลขแค่สี่หางมีเลขแค่สี่หาง นะสำหรับวิ่งขาดปัด แนวทางเรา เด้อพี่น้องเด้อ อ่า หนึ่ง แปดอืม มาพี่น้อง นะ อ่า แล้วก็ สองแปด นี่เลขแปด ไผมาแปดหนึ่งแปดสองแปดเลขมาหลายหาง อ่า มีสี่หาง ไม่ได้เน้นบนล่างมีแค่นี้นะ ก็ หนึ่งเก้า ถ้าสองเอียงพี่น้อง อ่า ถ้าสองก็ สองเก้าอ่ามีแค่นี้พี่น้อง มีเท่านี้นะ อ่าชัดเจนไหมพี่น้อง นะ เฮงปังรวยนะ อ่า อ่าเห็นไหมชัดไหมนะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตอนแรกๆเนาะค่ะเนาะ เลยที่ติดตามดูกะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์ได้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน เพื่อมีโชคมีหมาน เอานี่ก็คือแนวทาง ลาวพัฒนามื้อแลงวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเป็นแนวทางของวิ่งขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งแปดกับเก้า จับคู่ให้แค่ มีสำนีแหละมันให้มาสำนี หนึ่งแปดสองแปดหนึ่งเก้าสองเก้า ขอบคุณที่ติดตามอยู่ให้เฮงปังๆนะเนาะให้เฮงรวยๆก็ รอดู อ่าเย็นนี้ มื้อแรกนี่แหละพี่น้องเอา นะยังไงก็ติดตามไปน้ำกัน สำหรับ แนวทาง ลาวพัฒนาเย็นนี้ หาท้ายคลิปแล้วให้เฮงๆนะคะแคปภาพไปเลยพี่น้องเด้อ เอา จบนะพี่น้อง หนึ่งแปดสองแปดหนึ่งเก้าสองเก้านะคะ อ่ะขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องห้องเฮงเรื่อยๆปังๆน้ำกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ